เศร้ามาอยู่วุ่นวายกับชีวิตเฮาได้แล้วเฮาบ่ได้เป็นอิหยังกัน
มันเศร้าอยู่บ่ได้ดอกเพราะคนมันมักไปแล้ว
แต่เฮามักพรฟ้า เฮาบ่ได้มักจุบแจง รำคาญกับบอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจ้าอีกหูอยู่ว่าบ่มีสิทธิ์มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ งุดหงิดกับบอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
เอ้ยเอ้ยยังยัง
เอ้ย พี่เมามากแล้วพี่ พี่ลงไปอ้วกข้างล่างดีกว่าครับ
เอ้ยหลงเดี๋ยวปล่อยไอ้ยังเองได้ผมปล่อยปล่อยอะไรปล่อย เอ้ยปล่อยไอ้
เฮ้ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ถ้ามึงเมาก็กลับบ้านไปซะ
กูไม่ได้เมาเว้ยมึงมาสู่กูเห็นหยัง อ๋อสองหนึ่งมากูยันวะถ้าสิบหนึ่งกูเจอมาแล้วเฮ้ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพอดีเอ่อหมูหนูเมาค่ะเดี๋ยวสิพากลับบ้านตอนนี้แหละค่ะ
บ่ได้เมาจุ๊บแจง เมาบ่ได้เมาเลยจุ๊บแจง
บุเมาอีหยังไปไปบ่เมากับเมื่อเฮือนเอออี เมาบ่ให้กินมันเมาคักแล้วนี่กลับบ้านได้แล้ว
จุ๊บแจงปล่อยเฮา
ต้อง เมาคักเหรอเด้นี่ก็บอกว่าบ่ให้กินน่ะเด้เมาแล้วไปละลานคนอื่นจังซี่น่ะเดี๋ยวก็ถือเขาก็กระทืบตายดอก
ดีกัน อยู่ไปเขามีความหมายอย่างไปกินเหล้าตอนนี้
ต้อง ก็บอกว่าเศร้า เศร้ากินได้แล้วกันยังวะ
มีสิทธิ์อย่างมาหามเฮา เฮาไม่ได้เป็นอย่างกันจังหน่อย ที่เฮาต้องเป็นแบบเนี้ยก็เพราะจุ๊บแจงอ่ะล่ะ ไปบอกคุณอัศวินอย่างว่าฝ่ามาอยู่กรุงเทพแล้ว
กะฟ้าต้องการความซอยเหลือสิบ่ให้เฮาซอยได้ยังไง
แต่สิ่งที่จุ๊บแจงเฮ็ดอ่ะ ไม่ได้พรฟ้าตัดใจจากคุณอัศวินบ่ได้ มันต้องเป็นเฮาที่ต้องดูแลพรฟ้า
สิมาดูแลอีหยังมึงสภาพเจ้าของแน่เมาจังสิสิดูแลไผได้
เฮาสิดูแลไผได้หรือบ่ได้น่ะมันก็เรื่องของเฮา เศร้ามาอยู่วุ่นวายกับชีวิตเฮาได้แล้วเฮาบ่ได้เป็นอิหยังกัน
มันเศร้าอยู่บ่ได้ดอกเพราะคนมันมักไปแล้ว
แต่เฮามักพรฟ้า เฮาบ่ได้มักจุบแจง